กดเดี๋ยวลังเกียผมเคยเป็นเนี่ยย่างถือไปจนเลี้ยวงานเราไม่ได้บัตรกดบันทึกนะ ทำยางไปเบิ่งซื่อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องทิดสอนนอนวัด ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งเนี่ยด้วยครับ น้องใหม่
หาเฝ้าลงมาแรงอย่านอนเด้อ
โอ้นี่ก็เป็นศาลาพระอาจารย์
เข้ากุฏิแล้วครับ
นี่ก็เป็นพระประธานครับผม
เดี๋ยวเราออกนะ
อันนี้ก็สร้างประจำวัดยายหมาย
บอกว่าเพิ่นเนี่ยเดี๋ยวมาทาสีซอยเนี่ยบอกเพิ่นเนี่ยเพิ่นไม่ใจบุญ
นี่แหละครับสร้างสีประจำวัดในหันหน้ามาแน่ยายหมาย
โอ้ยเป็นอะไรอย่างวะเนี่ยก่อน บอกคนมาทาสีเนี่ยโอ้ยผู้ใดใจบุญมาทาสีซอยเนี่ยเนี่ยโอ้ยงานหลาย เอ้ยสุดจะประกันทางหนาอยู่เนี่ย เมื่อแรงเดี๋ยวนอนเด้อหาเล่าให้มันคล่องๆ
เบิ่งช่องนั่นช่องนี้ช่องที่เขาบอกจริงๆช่องไหน จำคำบอกเอาคำบอกเลย
อ๋อฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ช่องทิดสอนนอนวัด ช่องวัดใหม่ชัยชนะ นี่ครับเพิ่นกี่เริ่ม ปรับปรุง ศาลาหลังที่หนึ่ง เป็นแหล่งท่องเที่ยวหม่องใหม่ ของบ้านดอนหัน หมู่8ตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น วัดใหม่ชัยชนะ นี่ก็เป็นกุฏิหลังแรกของหลวงปู่เกจิ ดังๆของเมืองไทย องค์แรกก็คือ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ วัดราชบุรณะ จังหวัดปัตตานี เป็นองค์แรกครับหลวงปู่ทวด หลวงปู่หลายๆรูปหลายๆองค์ ของเมืองไทย นี่คือกุฏิหลังแรก เอากะ เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับ เป็นคลิปทดลอง ของทิดสอนนอนวัด สวัสดีครับ